สวัสดีจ้าพบกับช่องการ์ตูนพิมพ์วิภาด้วยจ้าช่วงนี้น้อยตัวมันน้อยมื้อนี้น้องตูก็สิมากิน ยำตีนไก่เด้อจ้า น้องการ์ตูนก็กินผิดเมนูแล้วจ้าแขวก็บ่มียังมากิน ยำตีนไก่อีก น้องการ์ตูนอยากเลยสั่งแม่ให้จ้า จ้า อาจจะกินก็เบิดตัวจ้าน้องการ์ตูนว่าคอยมีแขวเป็นน้องการ์ตูนยากจ้า ปลาหมึก มันก็สิสีกออกแล้วจ้ะเพราะว่ามันตอนไง ว้าว อุ้ย นี่จ้าน้องก็สิมากินผัก ผักกะหล่ำ <laughs> โมเมนต์จ้าผักสลัด น้องก็จะกินมาเบิดดอกจ้าทั้งมาไม่แขว แต่ว่าจะเก็บเนื้อไปใส่แขวปมนะจ้านี่นะจ้าน้องการ์ตูนก็จะมากินบักเขือเทศว้ายมาเบี่ยงนะจ้าเอาต้นไม่ได้ ก็มีเสียงรบกวนนิดนึงนะสวัสดีครับก่อนครับ
ครับมาได้แล้ว
กินน้ำนะจ้า กินอันนี้น้ำ กินอันนี้แล้วบอกล่ะเมื่อกี้อันนั้นมันขม กินอันนี้บ่ สวัสดีครับก่อน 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 สวัสดีครับกล่องกันแล้ว <laughs> เสร็จแล้วจ้ะ มื้อนี้น้องการ์ตูนขอปิดคลิปก่อนนะจ้าฝากติดตามช่องน้อยๆตอนน้อยๆนะจ้าสวัสดีจ้า